สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็ยังอยู่ที่บทที่สอง เรื่องเทคโนโลยีแก้ปัญหา หัวข้อย่อยวิธีการแก้ปัญหา จากที่เราได้เรียนเรื่องที่หนึ่งนะคะ กรอบของปัญหา การนำเทคโนโลยีมาใช้แก้ปัญหาในอาชีพ เป็นการยกตัวอย่างเทคโนโลยีที่นำมาใช้แก้ปัญหาในอาชีพไปแล้วเนาะ ต่อมานะคะ เราก็เรียนวิธีการแก้ปัญหา การระบุปัญหา การรวบรวมข้อมูล และคัดเลือกแนวคิด ซึ่งเรียนไปแล้วในครั้งที่แล้ว วันนี้เราจะเรียนในเรื่องของการออกแบบแนวคิด การทดสอบและการประเมินผลนะ ต่อครั้งต่อไปก็จะเป็นเรื่องของการนำเสนอและแก้ไขผลงาน วันนี้ก็ยังเรียนเรื่องของวิธีการแก้ปัญหาอยู่ ซึ่งสัปดาห์ที่แล้วเราเรียนเรื่องการระบุปัญหา การรวบรวมข้อมูล และการคัดเลือกแนวคิดไปแล้ว วันนี้เราจะเรียนในเรื่องของการออกแบบแนวคิด การทดสอบและประเมินผล เราไปดูเรื่องการออกแบบแนวคิดกันก่อนนะคะ ขั้นตอนที่สอง เมื่อเราขั้นสองขั้นตอนแรกเนาะ เมื่อเรากำหนดปัญหาได้แล้ว เรา รวบรวมข้อมูลและคัดเลือกแนวคิดได้แล้วเนี่ย ต่อมานะคะ เราก็จะต้องมากำหนด นะ แนวทางแก้ปัญหาแล้วนะ เราก็จะมานำแนวทางนั้นมาออกแบบเป็นนะคะ ภาพร่าง แผนงาน หรือแผนภาพเพื่อนำไปสู่การสร้างแบบจำลองแนวคิด ซึ่ง เราสามารถ ออกแบบเป็นอย่างแรกนะคะ ภาพร่างสองมิตินะ ก็จะมองเห็นเป็น ความกว้างและความสูงนะ ต่อมานะคะ สามมิติออกแบบเป็นภาพร่างสามมิติก็จะมองเห็นเป็นความกว้างความสูงและความลึก ซึ่งภาพสามมิตินี้นะคะ จะทำให้มองเห็นภาพได้ทุกด้าน มีความสมจริงมากกว่าภาพสองมิติ ต่อมาการออกแบบ ความแนวคิดนะคะ ในรูปแบบของผังงาน ผังงานก็คือแผนภาพแสดงลำดับขั้นตอนการทำงานของอัลกอริทึม เป็นเครื่องมือที่ใช้ในการรวบรวม จัดลำดับความคิดเพื่อให้เห็นขั้นตอนการทำงานที่ชัดเจน และใช้วางแผนการทำงานขั้นแรก โดยใช้สัญลักษณ์ flowchart แสดงถึง การทำงานลักษณะต่างๆที่เชื่อมต่อกัน นะมีอีกอันนึงนะคะ ก็คือแผนภาพ อันนี้ก็จะแสดงในลักษณะของการทำงานเป็นขั้นตอน แต่อธิบายโดยรูปภาพ นะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างรายละเอียดของการออกแบบ เครื่องบีบอัดขยะนะ ปัญหาก็เริ่มจาก การที่ขยะไม่พอทิ้งนะคะ วิเคราะห์ออกมาว่าถังขยะเนี่ยมันมีพื้นที่ว่างในขยะมากในถังขยะมากเกินไป จึงจัดทำอ่าจึงออกแบบแนวคิดเป็นที่บีบอัดขยะ โดยออกแบบเป็นลักษณะของภาพนี้ก็จะเป็นลักษณะของ ภาพร่างสามมิตินะคะ เพราะว่าสามารถบอกได้ว่ากว้างเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่หนาเท่าไหร่ แล้ว ในนี้ก็จะอธิบายในเรื่องของวัสดุที่ใช้ใช้อะไรเท่าไหร่ยังไงเนาะ จากนั้นก็จะมาดูหลักการทำงาน ก็จะมีการนำศาสตร์ด้านวิทยาศาสตร์นะคะ เข้ามาช่วยในเรื่องของแรงกด วิศวกรรมศาสตร์ก็มีส่วนนะคะ เพราะว่าเทคโนโลยีเนี่ยบอกแล้วว่า สามารถนำศาสตร์ต่างๆเข้ามาเกี่ยวข้อง ได้ด้วยนะ ต่อมานะคะ เมื่อออกแบบ แนวคิดได้แล้วนะ ลงมือทำแล้วก็ต้องมาทดสอบและประเมินผล นะ ซึ่งเป็นการตรวจสอบการทำงานของชิ้นงานหรือวิธีการที่พัฒนาขึ้น เพื่อประเมินว่า สามารถแก้ไขปัญหาได้ตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้หรือไม่ การกำหนดวิธีการทดสอบจึงขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์ของการพัฒนาชิ้นงานหรือวิธีการ ว่าต้องการแก้ปัญหาในเรื่องใด แล้ว เลือกวิธีการทดสอบให้เหมาะสมสามารถ นำไปสู่การแก้ปัญหาที่ตรงจุดได้ ซึ่งวิธีการทดสอบก็มีอยู่หลายวิธีตัวอย่างเช่น การทดสอบหน่วยย่อย การทดสอบทั้งระบบ การทดสอบ จากผู้ใช้จริง ไปดูอันดับแรกการทดสอบหน่วยย่อย ก็เป็นการทดสอบที่มุ่งเน้นในระบบย่อยหรือบางส่วนที่สนใจ เพื่อตรวจสอบและแก้ไข หรือพัฒนาส่วนนั้นให้ดีขึ้น เช่น ตัวอย่างจะเป็นการทดสอบระบบ ป้องกันการชนของรถยนต์ นะก็นำรถยนต์ไปชนจริงๆนะคะ แต่ว่าที่อยู่ในรถไม่ใช่คนนะคะ แล้วนำผลการทดสอบเนี่ยมาประเมินระบบความปลอดภัยต่างๆ อย่างเช่นถุงลมนิรภัย เข็มขัดนิรภัย ระยะเบรกกันชน ว่าสามารถรักษาความปลอดภัยให้ผู้ขับขี่และผู้โดยสารได้มากน้อยเพียงใด อันนี้เป็นการทดสอบหน่วยย่อย ต่อมาการทดสอบทั้งระบบนะคะ การทดสอบทั้งระบบเป็นการทดสอบที่ใช้งานกับใช้กับชิ้นงานที่มีหลายระบบนะหรือหลายองค์ประกอบทำงานร่วมกันเพื่อตรวจสอบว่า ระบบย่อยต่างๆนั้นสามารถทำงานได้สัมพันธ์กันหรือไม่ การทดสอบระบบนะคะ ต้องการความแม่นยำสูง จึงต้องมีการประเมินผลการทดสอบอย่างละเอียด เพื่อความมั่นใจว่า ทั้งระบบเนี่ยสามารถทำงานได้ร่วมกันได้อย่างสมบูรณ์นะ ตัวอย่างก็จะเป็นการทดสอบระบบรถไฟฟ้านะคะ ก่อนเริ่มเปิดการใช้งานจริง ก็จะมีการทดสอบทั้งระบบนะ ระบบสื่อสาร ระบบจ่ายไฟ ระบบอาณัติสัญญาณนะ เส้นทางการเดินรถ การสลับรางนะคะ รวมถึงการจัดเก็บค่าบริการอัตโนมัติด้วย ต้องทดสอบระบบทั้งทั้งหมดเลยว่ามันสามารถทำงานร่วมกันได้จริงไหม สมบูรณ์ไหมนะคะ ก่อนที่จะเปิดใช้งานจริง ต่อมาอีกแบบหนึ่งการทดสอบอีกอย่างหนึ่งก็คือการทดสอบกับผู้ใช้จริง เป็นกระบวนการ ทดสอบเพื่อให้มั่นใจว่าสิ่งที่พัฒนาขึ้นนั้น สามารถตอบสนอง หรือแก้ปัญหาของผู้ใช้งานได้จริงนะ การทดสอบลักษณะนี้ก็จะแตกต่างกับจากการทดสอบลักษณะอื่นก็คือผู้ใช้จริงเนี่ยจำเป็นจะต้องเข้ามามีส่วนร่วมในการทดสอบและเป็นผู้ตัดสินใจ ในการยอมรับว่าผลการทดสอบนั้นสามารถนำไปใช้ได้จริงหรือไม่นะคะ อย่างเช่นการทดสอบซอฟต์แวร์ ทดสอบเครื่องสำอางนะ ซอฟต์แวร์ก็เมื่อเขียนโปรแกรมเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็จะต้องเอาไปให้ผู้ใช้เนี่ยได้ทดลองใช้จริงว่าซอฟต์แวร์ที่เรานะออกแบบมานั้นนะสามารถที่จะแก้ไขปัญหาตามที่เขาต้องการได้หรือไม่ แล้วก็ให้เขาเนี่ยยอมรับว่าผลการทดสอบนั้นสามารถใช้ได้จริงหรือไม่จริงนะอ่าอย่างเช่นอีกอันนึงที่ใช้กับผู้ทดสอบจริงก็เอาอย่างที่มัน กำลัง สอดคล้องกับปัจจุบันก็อย่างเช่นในเรื่องของวัคซีนใช่ไหมคะวัคซีนป้องกันไวรัสโคโรนาเนี่ยก่อนที่จะมาเป็นวัคซีนให้ ฉีดให้กับประชาชนเนี่ยหรือผู้คนทั่วไปเนี่ยก็จะต้องมีการทดสอบวิจัยวัคซีนก่อนว่านะ สามารถใช้ได้จริงนะคะป้องกันได้จริงนะคะมีการทดสอบและประเมินผลว่าสามารถที่จะสร้างภูมิกระตุ้นภูมิได้เท่าไหร่กี่เปอร์เซ็นต์นะคะกี่เท่า นะก็จะต้องมีการรับสมัครอาสานะคะ อาสาเนี่ยเข้าไปทดสอบ วัคซีนนะคะหรือถ้ายาบางตัวหรือยาบางอันเนี่ยไม่สามารถใช้กับ คนจริงๆได้หรือหาคนจริงไม่ได้เนี่ยเขาก็จะไปทดลองกับหนูนะคะกับหนูเขาจึงเรียกว่าหนูทดลองนะคะอะไรประมาณนี้เนาะอันนี้คือเรื่องของการทดสอบผู้ใช้จริงเครื่องสำอางนะคะก่อนที่จะมาเป็นเครื่องสำอางให้เราใช้เนี่ยเขาก็ต้องมีการทดสอบว่าใช้งานแล้วเป็นยังไงแพ้ไหมนะคะอยู่ในระดับไหนความ ใช้แล้วผมผิวนุ่มดีไหมนะคะอันนี้ก็จะต้องมีการ ทดสอบก่อนกับผู้ใช้จริงก่อนนะคะ อ่ะและในการก่อนที่เราจะเริ่มทำการทดสอบนะคะจะต้องทำอย่างไรบ้างนะคะอันดับแรกเลยนะคะก็จะต้องกำหนดประเด็นที่ต้องการทดสอบก็คือนะประเด็นที่ตั้งขึ้นนั้นจะต้องสอดคล้องกับจุดประสงค์ของการพัฒนาชิ้นงานหรือวิธีการแล้วก็ครอบคลุมปัญหาที่ต้องการที่จะแก้ไขด้วย ต่อมานะคะออกแบบเครื่องมือที่ใช้ในการบันทึกผลการทดสอบเช่นแบบตรวจสอบรายการ checklist นะทำรายการออกมาเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อันนี้ผ่านอันสองผ่านอันที่สามผ่านนะคะแบบสัมภาษณ์นะคะกับผู้ใช้งานจริงนะแบบบันทึกข้อมูลเป็นต้นนะ ต่อมา เมื่อออกแบบเครื่องมือแล้วก็ต้องเริ่มทดสอบทีละประเด็นตามที่กำหนดเลยนะโดยในระหว่างที่ทดสอบก็จะต้องมีการสังเกตบันทึกผลนะคะบันทึกปัญหาหรือจุดบกพร่องที่พบเพื่อนำไปเป็นข้อมูลในการประกอบการปรับปรุงแก้ไขนะต่อมานำข้อมูลที่ได้จากการทดสอบมาวิเคราะห์และประเมินผลทีละประเด็นนะว่าสามารถแก้ปัญหาได้หรือไม่ นะแนวทาง เมื่อรู้แล้วว่าจะต้องแก้ปัญหาใดก็ต้องหาแนวทางแก้ไขปรับปรุงนะ ในประเด็นที่ยังไม่สามารถแก้ปัญหาได้อย่างเช่น งานบางงานเนี่ยเราสามารถเรา ทดสอบหลายประเด็นบางประเด็นผ่านบางประเด็นไม่ผ่านประเด็นใดไม่ผ่านก็จะต้องกลับไปหาแนวทางแก้ไขและเมื่อแก้ไขเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะต้องมีการทดสอบซ้ำนะอีกครั้งนะโดยการนำข้อมูลจากการทดสอบมาประเมินผลการทำงานปรับปรุงแก้ไขจนกว่าจะสามารถทำงานได้ตามจุดประสงค์ที่ตั้งไว้ก็จะวนลูปไปเรื่อยๆก็คือทดสอบจนกว่าจะได้ผลตามต้องการนั่นเองนะคะโอเคเนาะสรุปนะคะการออกแบบแนวคิดนะคะก็คือ นะการออกแบบตัวอย่างเป็นภาพร่างสองมิติ ภาพร่างสามมิตินะการเขียนผังงานแผนภาพนะเมื่อออกแบบแนวคิดออกแล้วนะคะก็จะต้องนำไปอาจจะไปสร้างจริงๆ หรืออาจจะไปสร้างเป็นโมเดลนะคะสร้างเป็น โมเดลเล็กๆนะคะเพื่อทดสอบระบบเล็กๆก่อนนะคะจากนั้นก็มาทดสอบและประเมินผลนะคะว่าใช้ได้จริงหรือไม่นะคะก็จะ มีเพียงเท่านี้ในหน่วยในบทนี้นะคะ สำหรับ กิจกรรมท้ายบทเรียนในวันนี้หาให้นักเรียนเข้าไป ใน Classroom และทำแบบทดสอบท้ายบทเรียนจำนวน หก ข้อ สาม คะแนนนะคะแบบรหัสแบบทดสอบคือ ศูนย์ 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 สอง สาม ค่ะ อย่าลืมเข้าไปทำกันนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ